สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับช่อง มอไซร์แตรดังนครนายกนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวรถที่ผม ทำสามช่านะครับ ก็ เป็นเวฟเวฟร้อยสิบไอนะครับ ไม่มีแตรลมนะครับใช้แตรเดิมนะครับผม ใช้แตรเดิมมาโดยตลอด ท่อก็เป็นท่อเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีท่อแต่ง ท่อมันจะอู่เลยนะ เวฟร้อยสิบนะครับ นี่ก็คือสติกเกอร์นะครับ ก็สติกเกอร์เนี่ยผมแปะมายันนี่เลยนะแต่ผมได้เอาออกไปแล้วเพราะว่ามันดูไม่สวย ครับ ไฟก็ ไฟเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นรอยที่ผมต่อไฟนะครับ ก็ผมถอดออกไปแล้วนะรอย นู่นเป็นรอยที่ผมไปเกี่ยวรถ มอไซค์เพื่อนนะครับตอนเข้าบ้านนะครับ เดิมๆหมดนะครับ นี่ก็คือสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ นี่เป็นสติกเกอร์ขาวๆนี่ก็คือสติกเกอร์ที่ผม จัดกลุ่มเอานะครับ โน้ตเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ เดิมๆหมดนะครับโน่นรถบรรทุกนะครับสวย นะครับเดิมๆหมดเลย โน่นรถบรรทุกสวย เดิมๆหมดนะ เนี่ย ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เดิมนะครับ เนี่ยเสื้อกันหนาว ไอ้เสื้อกันฝน ที่เติมน้ำมันนะ เดิมๆหมดเลยนะ แต่ก็เป็นแต่เดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม